นึกว่าจะหมดหน้าหนาวนะครับ ยังไม่หมดนะเนี่ย โอ้โห อากาศเย็นมากเลยวันนี้ วันนี้วันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ นึกว่าจะเข้าสู่ฤดูร้อนแล้วยังนะครับ ยังหนาวอยู่นะ วันนี้อากาศน่าจะอยู่ที่ประมาณ 15 องศานะ อากาศเย็นมากเลยทีเดียวนะเย็นเยือกเลยแหละเรียกว่าเย็นเยือกเลย ถึงขนาดต้องอาศัยกองไฟนะครับ อาศัยไออุ่นจากกองไฟในยามเช้า ดูละอ่อนนะครับละอ่อนเนี่ยก่อนจะไปโรงเรียนดูโอ้โห ใส่เสื้อยาวไม่พอนะครับ ต้องมาอยู่กองไฟด้วยครับ มันเย็นมากเลย
จะไปลูบหน้าหมดนะมาล้างมืออ่ะ
มันเย็นมากเลยทีเดียวนะครับ อากาศหนาวมากเลยล่ะ
บิวอะ
โอ้ โอ้โห
<laughs> แต้มไปเลย
หัวเราะเสียงหัวเราะเขาแบบโอ้โห
อ้อมใจมาล้างมือ
สุดยอดเลยเสียงหัวเราะเขา
แล้วบื้อเข้าใจถามครูเด้อใส่ชุดพละนะกะไปอ่ะก้มลงก้มลง
ครูบอกเดี๋ยวจะบอกเอ็มหรอก
เพราะว่าอย่างก็ จะได้ซักให้เจ้านะถ้าทาน ใส่ชุด ถ้าใส่ชุดพละไปจะได้ซักให้